สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ที่คว้ารางวัล การนำเสนอผลงานวิจัยแบบ Poster Presentation Award ในการประชุมวิชาการนานาชาติ หรือ PACCON สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ จะไปพูดคุยกับน้องปูเป้พิมพ์ใจพิมพ์เบ้าธรรม นักศึกษาปริญญาเอกสาขาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ อยู่กับผมตรงนี้ครับ น้องปูเป้ครับ สวัสดีครับปูเป้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับ ที่ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานวิจัยครั้งนี้เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นงาน ประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่สองที่ไปค่ะ แล้วก็เอ่อ ไปครั้งนี้ก็คือไม่ได้คาดหวังค่ะ แล้วก็แบบตื่นเต้นกับกรรมการ
อืม
แล้วก็ พอได้รับรางวัลก็ตื่นเต้นไปกว่าเดิมค่ะ
เรานำเสนอเรื่องอะไรครับ งานวิจัยผลงานเรา
เอ่อเป็นการศึกษาตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ เป็นการผลิตไฮโดรเจนค่ะ
อืม
ใช้เอ่อคอมพิวเตอร์ในการคำนวณค่ะ
ถ้าพูดถึงการนำเสนอผลงานวิจัยนี่ก็ เยอะไหมครับ แบบโปสเตอร์
เยอะเยอะค่ะเขาเขาแบ่งเป็น section ค่ะอาจจะมีแบบ section ละประมาณสิบถึงยี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
section หนูก็มีประมาณประมาณสิบหรือถึงยี่สิบคนเหมือนกันค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ แล้วของเรานี้ความโดดเด่นของผลงานของเราล่ะ
ก็ที่จริงก็ด้วยเอ่อ ตัวเร่งที่ศึกษาค่ะอาจจะเป็นตัวเร่งที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าใช้ material ก็คือเป็นกราฟีนค่ะ ซึ่งก็เขาใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็ ราคาที่ถูกค่ะแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาค่ะ ก็เลยอาจจะโดดเด่นในเรื่องของตรงนี้ค่ะ
หมายถึงยังไงงานวิจัยเรานำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
สำหรับปฏิกิริยาที่สนใจอะค่ะสำหรับที่ใช้ตัวเลขนี้ก็คือเป็นการผลิตไฮโดรเจนค่ะที่เขาเอาไปใช้ในการ เอ่อขับเคลื่อนรถยนต์นะคะที่อุที่ใช้ในอุตสาหกรรมทางรถยนต์นะคะที่เขาผลิตไฮโดรเจน
มี มีใครเป็นที่ปรึกษาสำหรับงานวิจัย ชิ้นนี้ครับ
ก็เป็นเอ่อศาสตราจารย์ดรศิริพรจึงสุทธิวงศ์ค่ะ
เป็นยังไงพอได้รางวัลแล้ว
อ๋อก็
ท่านที่ปรึกษาว่ายังไงบ้าง
อาจารย์ก็ดีใจค่ะอาจารย์ก็ดีใจด้วยอาจารย์ก็ลงจากเวทีก็มายินดีด้วยเลยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของ ภาควิชาเคมีนะครับ มีเพื่อนๆของเราไปนำเสนอเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็เอ่อถ้าเพื่อนๆก็มีไม่เยอะค่ะแต่ว่าจะเป็นแบบในในแลบมากกว่าที่เป็นรุ่นพี่อะค่ะ
อืม
ที่ที่ไปด้วยกันก็คือจะมาจากหลายๆที่มารวมกันที่นี่ค่ะก็เลยจะไม่ค่อยได้รู้จักใครมากเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่
ค่ะ
ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของการเรียนเราหน่อยนะครับ ของพิมพ์ใจหรือว่าปูเป้นี้ก็คือ ตอนนี้กำลังศึกษา ในระดับปริญญาเอกใช่ไหม
ค่ะ
เป็นยังไงศึกษาต่อเนื่องมาไหมตั้งแต่ปตรีเลยไหม
ใช่ค่ะตอนปตรีก็คือเรียนเคมีที่มออุบลค่ะแล้วก็ต่อที่
อืม
มออุบลบัณฑิตศึกษาที่มออุบลเหมือนกันค่ะ
เป็นการศึกษาต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะก็คือจบ จบตรีแล้วก็มาจบมาต่อเอกที่มออุบลเลยเพราะว่าได้ทุน
อืม
จากอาจารย์
เขาเรียกว่าทุนอะไรครับ
ก็คือเป็นคปกค่ะ
อ๋อ
เป็นทุนคปกใช่
เขาดูแลในส่วนไหนบ้าง
ค่าเทอมค่าใช้จ่ายรายเดือนทุนวิจัยค่ะแล้วก็จะมีเอ่อการไปเอ่อ
อืม
conference ต่างประเทศแล้วก็มีการศึกษา ที่ไปต่างประเทศแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้เหลือ นานแค่ไหนจะสำเร็จการศึกษาครับ
อ่าตอนนี้อยู่ปีสองแล้วค่ะอาจจะประมาณสองถึงสามปีได้ค่ะ
อืม
ใช่
ครับ อ่ะ ยังไงก็ อ่า เป็นกำลังใจแล้วก็จะติดตามนะครับ ผลงานวิจัยยังคงต่อเนื่อง จะเกาะติดเรื่องนี้ต่อเนื่องเลยใช่ไหม หรือว่ายังไงบ้างวิธีการ
ใช่ค่ะก็จะมีเอ่อศึกษาตัวเร่งเรื่อยๆค่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นปฏิกิริยาอื่นๆที่สำคัญที่จะเปลี่ยนเหมือนสารที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ก็คง ติดตามนะครับ งานวิจัยนะครับ แล้วก็นำมาใช้ได้จริงอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับ ความภาคภูมิใจที่ ได้มาเรียนที่นี่นะ ตั้งแต่ ตรีโทเอกเลยเป็นยังไง ตรงนี้ครับ สถานที่แห่งนี้
ก็ ก็ก็เป็นสถานที่ที่เอ่อมอบความรู้แล้วก็ประสบการณ์ได้ดีมากๆค่ะเพราะว่าเอ่อจาก คนรอบข้างหรือว่าอาจารย์คนอื่นๆอะไรอย่างนี้ค่ะเขา มอบประสบการณ์หลายๆด้านให้เราเราก็นำมาปรับปรุงในชีวิตประจำวันของเราด้วย
ปูเป้นี้เป็นคนพื้นเพที่ไหน
เอ่อเป็นคนอุบลค่ะเป็นคนอุบล
อำเภออะไร
อำเภอกุดข้าวปุ้นค่ะ
อ๋อ มัธยมจากไหนนะปูเป้
เอ่อโรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยาค่ะ
โอ้ครับผม
ใช่
ก็มาเรียนที่นี่ ถือว่าเป็นลูกหม้อมอวนเลยนะ ตั้งแต่ตรีโทแล้วก็เอกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ เผื่อว่าน้องๆที่สนใจนะครับ มาเรียนที่นี่ ทั้งวิชาการนี้
อัดแน่น
ความรู้นี่อัดแน่นเลยมีทุนการศึกษาเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะฝากถึงหน่อย ฝากถึงน้องๆที่สนใจเข้าศึกษาหน่อย
เอ่อจริงๆแล้วเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่าจะในห้องหรือนอกห้องนะคะก็คือเราเรียนรู้ได้ในทุกเวลาที่เราสนใจเลยอาจจะไม่ต้องในห้องเรียนกับอาจารย์เรามีหอสมุดที่มีเอ่อหนังสือความรู้ที่พร้อมให้เราศึกษาค่ะ
อืม ครับ อ่ะ นี่ก็คือความรู้สึกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประสบการณ์ของนักศึกษา อ่า ระดับบัณฑิตศึกษานะครับ กำลังศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาเคมีนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องปูเป้นะครับ ที่มาพูดคุยในรายการนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนครับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ